สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็วันนี้ก็มาพบกับครูอ้อยในวิชาคริสตศาสนายามบ่ายนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของอ่าหน่วยที่สองเรื่องหลักธรรมคำสอนนะคะ แต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องที่หนึ่งก่อนนะคะ ก็คือเรื่องผู้เขียนและผู้เขียนและรูปแบบการเขียนพระคัมภีร์นะคะ โดยที่วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้อ่าสองเรื่องก็คืออ่าผู้เขียนพระคัมภีร์แล้วก็มีใครเขียนพระคัมภีร์บ้างนะคะ ผู้ที่เขียนพระคัมภีร์เป็นใครนะคะ แล้วก็รูปแบบของการเขียนพระคัมภีร์มีอะไรบ้างนะคะ แล้ววันนี้เราจะเรียนรู้กันสอง สองหัวข้อนี้นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ผู้เขียนพระคัมภีร์นะคะก็ ผู้เขียนพระคัมภีร์เนี่ยแต่ละคนได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้าให้เขียนเรื่องราวเหตุการณ์ตามลำดับนะคะลำดับที่เกิดขึ้นจริงในประวัติศาสตร์แห่งความรอดนะคะ ผู้เขียนพระคัมภีร์นะคะ โดยที่ผู้ที่เขียนแต่ละคนเนี่ยจะได้รับการคัดเลือกจากพระเจ้าให้เป็นผู้ถ่ายทอดนะคะถ่ายทอดคำสั่งสอนและพระวาจาของพระองค์ลงสู่ประชากรอิสราเอลซึ่งเป็นประชากรของพระเจ้านะคะที่พระเจ้ารักนะคะ พระ พระเป็นเจ้าพระพระเป็นเจ้าทรงเลือกสรรโดยเฉพาะใน โดยเฉพาะในเรื่องดังต่อไปนี้นะคะก็คือ ในเรื่องของสามหัวสามหัวข้อเรื่องกันด้วยกันก็คือพระเมตตานะคะการให้อภัยแล้วก็ความรักอันยิ่งใหญ่ที่มีต่อประชากรของพระองค์นะคะ ทีนี้ และการรักษาพันธสัญญาข้อตกลงที่ได้กระทำต่อ บรรพบุรุษของพวกเขาด้วยนะคะโดยทุโดยที่ผู้เขียนพระคัมภีร์เนี่ยมีหลายคนนะคะแล้วก็มีหลายอาชีพมีหลายเชื้อชาติแล้วก็หลายภาษานะคะแล้วก็เขียนในรูปแบบที่ แตกต่างกันนะคะแล้วก็ในในในยุคในสมัยที่ต่างกันด้วยนะคะ ผู้ที่เขียนเนี่ยในแต่ละยุคก็จะจะเป็นคนละรุ่นกันนะคะแล้ววิธีการเขียนก็จะไม่เหมือนกันแต่ก็จะเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับ ในสามเรื่องที่ครูอ้อยบอกไปในตอนแรกนะคะในยุคสมัย มีมีทั้งหลายยุคแล้วก็หลายสมัยนะคะแต่ทุกคนก็ได้รับการดลใจจากใครลูกจากพระจิตเจ้าให้นะคะโดยให้ส่งความรักของพระเจ้าสู่ประชากรของพระองค์ซึ่งมีรูปแบบการเขียนที่แตกต่างกันออกไปนะคะนี่ก็คือหนังสือพระคัมภีร์นะคะไบเบิลนะคะ และการเขียนนะคะ เขาก็จะเขียน ในรูปแบบของบทเพลงสรรเสริญพระเจ้านะคะ บทเพลงคร่ำครวญนะคะ หนังสือของบรรดาประกาศกต่างๆที่เขียนถึงความรักและความเมตตาของพระเจ้านะคะ ก็นี่คือหลักๆนะคะในการเขียน พระวรสารนะคะ เขียนถึงพระวรสารที่เล่าถึง พระชีวประวัติของพระเยซูเจ้า หนังสือที่พูดถึงการกำเนิด พูดถึงพระศาสนาจักรนะคะ หรือบทจดหมายต่างๆที่เขียนโดยท่านนักบุญเปาโลนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะ มาดูผู้เขียนนะคะ ผู้เขียนพระวรสารเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสี่ สี่ท่านด้วยกันนะคะอ่าอย่างภาพที่เด็กๆเห็นนะคะ ก็จะเป็นผู้เขียนพระวรสารทั้งสี่คนนะคะ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้า ซึ่งมีพื้นฐานครอบครัวนะคะ แล้วก็อาชีพที่แตกต่างกันออกไป คือผู้เขียนพระวรสารหลักทั้งสี่คนเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรู้กันนะคะ ต่อไปจากสไลด์นี้นะคะ ว่ามีชื่ออะไรแล้วก็มีใครบ้างนะคะ ผู้เขียนพระวรสารทั้งสี่คนเนี่ยมีอาชีพที่แตกต่างกันเลยนะคะ ภูมิลำเนาก็อยู่คนละที่เลยนะคะ แต่เขาก็ถูกเรียกมาโดยพระเจ้านะคะ แล้วก็พระจิตเจ้าดลใจให้เขาเขียนพระคัมภีร์นะคะ เพราะว่า มนุษย์ไม่สามารถเขียนเรื่องราวของพระเยซูเจ้าได้นะคะ แต่ได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้านะคะ ที่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงส่งมานะคะ ก็จึงทำให้เขามีสติปัญญาแล้วก็มี ดลใจให้เขียนในเรื่องราวของ ความรักของพระองค์ที่จะถ่ายทอดให้กับบุคคลทั่วไปได้ได้รู้แล้วก็ได้ ได้รับทราบนะคะ ทีนี้เรามาดูผู้เขียนพระคัมภีร์นะคะ จะมีทั้งหมดสี่ท่านนะคะ เป็นผู้เขียนพระวรสารนะคะ พระวรสารก็จะมีนักบุญมัท นักบุญมัทธิวนะคะ นักบุญยอห์นนะคะ นักบุญลูกา แล้วก็นักบุญมาระโกนะคะ นักบุญมัทธิว นักบุญยอห์น นักบุญลูกา แล้วก็นักบุญมาระโก ทั้งสี่คนนี้เป็นผู้เขียนพระวรสาร พระวรสารทั้งสี่ของของเรื่องราวของพระเยซูเจ้านะคะ แล้วก็เรื่องราวก่อนที่พระเยซูเจ้าจะบังเกิดนะคะ อ่าทีนี้เรามาดูคนแรกเลย คนแรกนี่คือนักบุญมัทธิวนะคะ นักบุญมัทธิวเป็นอัครสาวกหนึ่งในสิบสองคนของพระเยซูเจ้านะคะ อาชีพเดิมของท่านก็คือคนเก็บภาษีนะคะ คือท่านเป็นคนเก็บภาษีก็คือเก็บเงินหน้าด่านนั่นเองนะคะ เวลาที่เหมือนกับว่าเวลาคนจะผ่านไปไหนอะไรอย่างนี้ หรือจะต้องไปทำอะไรเงี้ยต้องเสียภาษี ถ้าเทียบก็เหมือนสมัยปัจจุบันเราที่เราต้องไปเสียภาษีแบบนั้นนะคะ แต่อันนี้เขาเรียกว่า สมัยก่อนเขาเรียกว่าคนเก็บภาษีหรือคนเก็บ ด่านด่านทางเข้าทางออกนั่นเองนะคะ ต่อไป นะคะนี่คือ นักบุญมาระโกนะคะ ท่านเป็นนักปราชญ์นะคะ ชาวกรีกนะคะ เป็นเพื่อนร่วมทางของนักบุญเปาโลนะคะ มาระโกนะคะ ท่านเป็นนักปราชญ์ นักปราชญ์ก็คือพวก ที่ เหมือน พวกคำนาย พวก พวก ที่ ทำงานเกี่ยวกับ เอ่อ เขียนเกี่ยวกับ บท เขียนผู้การทำนายนะคะ ทายทักอะไรพวกนี้ท่านคือเป็นนักปราชญ์ที่เปลือง แบบว่าใช้สมองแบบว่านักปราชญ์ที่แบบเลื่องลือมากเลยนะคะ ต่อไปคนที่สามนะคะ ก็คือท่านคือนักบุญลูกานะคะ เป็นเพื่อนร่วมเดินทางของนักบุญเปาโลนะคะ เดิมท่านมีอาชีพเป็นแพทย์นะคะ คน ทั้งนักบุญ ลูกาเนี่ย ท่านยอมสละหน้าที่ของตัวเองเลย ทั้งๆที่ท่านเป็นหมอนะ เป็นหมอ เป็นหมอ เป็นแพทย์ แต่ท่านยอมทิ้งหน้าที่ของท่านเพื่อติดตามองค์พระเยซูเจ้าเหมือนกับ นัก นักบุญที่ ที่เป็น คนเก็บภาษีนะคะ นักบุญ นักบุญ มัทธิว ท่านก็พอพระเยซูเจ้าเดินผ่านทางที่ท่านนั่งอยู่ที่เก็บภาษีอยู่ พอ ท่านเห็นพระเยซูเจ้าเสร็จท่านก็เดินตามพระเยซูเจ้าเลยนะคะ ทิ้งเงินทองทั้งหมดเลยนะคะ ตามพระเยซูเจ้าไปนะคะ นักบุญลูกาก็เช่นกันนะคะ ท่านเป็นแพทย์แต่ท่านก็ยอมทิ้งหน้าที่ของท่านนะคะ ติดตามองค์พระเยซูเจ้าไปนะคะ ก็ไปสาม สามท่านแล้วนะคะ ต่อไปท่านสุดท้ายท่านที่สี่นะคะ เป็นนักบุญยอห์นนะคะ นักบุญยอห์นเป็นอัครสาวกหนึ่งในสิบสองคนของพระเยซูเจ้านะคะ มีอาชีพเป็นชาวประมงและเป็นน้องชายของยากอบนะคะ ของยากอบนะคะ เดี๋ยวไว้เด็กๆขึ้น เดี๋ยวนักเรียนจะได้เรียนอัครสาวกของพระพระเยซูเจ้าทั้งสิบสองคนนะคะ เด็กๆก็จะได้รู้ว่ามีมีใครบ้างนะคะ ทั้งสี่คนเมื่อกี้ที่ครูอ้อยให้ดูนะคะ ก็คือผู้เขียนพระวรสารหรือผู้เขียนเรื่องราวพระวรสารในพระคัมภีร์นั่นเองนะคะ ฉะนั้นผู้ที่เขียนพระคัมภีร์ก็คือไม่ใช่มนุษย์เขียนแต่เป็นพระจิตเจ้านะคะ ก็คือมนุษย์เขียนนั่นแหละแต่ได้รับการดลใจจากพระจิตเจ้า ถ้าไม่มีพระจิตเจ้าดลใจมนุษย์ก็จะเขียนเรื่องราวของพระเยซูเจ้า เรื่องราวของพระพระเจ้าตั้งแต่อดีตที่สร้างโลกที่เป็นประวัติศาสตร์ไม่ได้นะคะ ฉะนั้นผู้ที่เขียนพระคัมภีร์ก็คือพระจิตเจ้านะคะ พระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ได้ก็เพราะว่าพระจิตเจ้าเป็นผู้ดลใจให้มนุษย์เขียนขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาดูรูปแบบ อันนั้นก็คือจบไปแล้วนะคะ เป็นเรื่องของผู้เขียนพระคัมภีร์นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของรูปแบบของการเขียนในพระคัมภีร์นะคะ รูปแบบการเขียนพระคัมภีร์มีหลายรูปแบบแตกต่างกันออกไปนะคะ โดยที่เขาจะมีการเขียนนะคะครูก็แยกเป็นข้อๆให้นะคะก็คือ เขียนเป็นบางฉบับก็จะจะเขียนเป็นบทเพลงสรรเสริญพระเจ้านะคะเดี๋ยวไว้สัปดาห์หน้าครูจะเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่าการเขียนบทเพลงสรรเสริญเป็นยังไงนะคะสองหนังสือของบรรดาประกาศกต่างๆที่พูดถึงความรักและความพระเมตตาของพระเป็นเจ้าแล้วก็พระเยซูเจ้านะคะแล้วก็สามพระวรสารที่พูดถึงข่าวดีนะคะการกำเนิด คำสั่งสอนและกิจการต่างๆที่พระเยซูเจ้ากำลังทำขณะมีชีวิตอยู่เช่น การทำอัศจรรย์ของพระเยซูเจ้านะคะเช่นการทวีขนมปังนะคะเสกเหล้าองุ่นที่เมืองคานานะคะ ที่งานเลี้ยงที่เมืองคานาแล้วก็รักษาคนง่อยรักษาคนตาบอดนะคะปลุกลูกของลาซารัสให้ฟื้นคืนนะคะ รักษา คนโรคเรื้อนนะคะอันนั้นคืออัศจรรย์ของพระเยซูเจ้าก็ ก็อัครสาวกไอ้ทั้งผู้เขียนทั้งสี่คนนี้ก็เป็นคนเขียนนะคะแต่ก็จะของแต่ละคนก็จะเขียนในแต่ละเรื่องที่แตกต่างกันไปนะคะ ต่อไปพระวรสารที่พูดถึงข่าวดีนะคะเขียนในเรื่องของพระวรสารข่าวดีการกำเนิดของพระเยซูเจ้าคำสั่งสอนและกิจการต่างๆที่พระเยซูเจ้าทำอย่างที่มีชีวิตอยู่ที่ครูอ้อยบอกนะคะอย่างเช่นเขียนการบังเกิดของพระเยซูเจ้านะคะเอ่อเป็นต้นนะคะ ต่อไป หนังสือที่พูดถึงการกำเนิดของพระศาสนจักรนะคะแล้วก็บทจดหมายต่างๆที่เขียนโดยท่านนักบุญเปาโลท่านเป็นหนัง ที่เป็นหนังสือที่เขียนถึงแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะอันนี้ก็คือตัวอย่างนะคะพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวนะคะเดี๋ยวไว้ครูอ้อยก็จะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะลูกวันนี้เราจะเรียนรู้แค่สองเรื่องก่อนนะคะทีนี้เรามาดูสรุปนะคะสรุปก็คือ ชีวิตและสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับเรานะคะ หรือสิ่งที่เราได้นั้นล้วนเกิดขึ้นมาจากความรักและความเมตตาและการช่วยเหลือของพระเจ้าดังนั้นก็เลย ดังนั้นก็ให้เราแบ่งความรัก นี้นะคะที่เราได้จากพระเจ้านะคะได้จากพระเยซูเจ้าให้กับบุคคลรอบข้างกับบุคคลในครอบครัวของเรานะคะด้วยการช่วยเหลือแบ่งปันและให้อภัยซึ่งกันและกันเหมือนองค์พระเยซูเจ้านะคะอย่างเช่นอตอนนี้ที่เราสามารถทำได้เลยนะคะช่วยเหลือแบ่งปันพวกที่ติดอะไรลูกติดโควิดบางทีข้างบ้านเราใช่ไหมหลายรอบๆโรงเรียนเราหรือรอบบ้านเรามีคนที่ติดโควิดแล้วไม่สามารถไปอยู่ที่โรงพยาบาลได้เพราะโรงพยาบาลเตียงเตียงเตียงเต็มใช่ไหมลูกเราก็สามารถอ่าแสดงความรักกับเขา ได้ด้วยอะไรลูก ได้ด้วยการไม่รังเกียจเขานะคะ ไม่ดูถูกเขาที่เขาติดเชื้อ เออ แสดงความรังเกียจเขา เราสามารถแบ่งปันสิ่งของที่เรามีเล็กน้อย อย่างเช่น แบ่งปันอาหารที่เรามีนะคะ ไปใส่ให้เขาไว้หน้าบ้าน ไปแขวนไว้หน้าบ้านนะคะ ให้การช่วยเหลือเขาในสิ่งที่เขาอยากได้นะคะ อันนี้ก็คือสามารถช่วยได้นะคะ ให้กับผู้ป่วยที่ติดโควิดที่อยู่รอบๆบ้านเรานะคะ แล้วหรือเราจะบริจาคสิ่งของให้กับแพทย์ก็ได้ หรือให้กำลังใจผู้แพทย์หมอพยาบาลนะคะ ที่เรารู้จักนะคะ หรือคุณพ่อคุณแม่เราเองที่เป็นบุรุษพยาบาล หรือต้องทำหน้าที่ด่านหน้าที่เราต้องรักษาผู้ที่ติดโควิดนะคะ เราก็ทำไมลูกสามารถให้กำลังใจคุณพ่อคุณแม่ คุณน้า หรือคุณพี่เราที่ทำงานด่านหน้าที่กำลังรักษาผู้ ดูแลผู้ที่ติดโควิดอยู่ เพราะว่า หมอพยาบาลหรือผู้ที่ทำหน้าที่เสียสละด่านหน้า เขาก็กำลังทำหน้าที่ของเขาเหมือนกับพระเยซูเจ้า นะคะ ก็คือเสียสละอดทนนะคะ พระเยซูเจ้ามีความเสียสละมีความอดทน บุคคลผู้นี้เหล่านี้ก็มีความเสียสละและอดทน แล้วก็กำลังแสดงความรัก ความเมตตาตามแบบฉบับของพระ พระเป็นเจ้าแล้วก็พระเยซูเจ้านะคะ ฉะนั้น คุณครูก็ขอฝากเด็กๆ เด็กๆสามารถแสดง ความรักความเมตตานะคะ การช่วยเหลือแบ่งปัน ตาแล้วก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน อย่างเช่นในครอบครัวของเรา หรือเราทะเลาะเบาะแว้งกับพี่กับน้องเรา เราก็สามารถให้อภัย คืนดีกันได้นะคะ หรือเราทะเลาะกับเพื่อนที่เราทำไมลูกเอ่ออาจจะทำให้เราไม่พอใจหรือเราโกรธอยู่ เราก็สามารถคืนดีกับเพื่อนได้ตามแบบฉบับของพระเยซูนะคะ ที่ ในเมื่อกี้ที่ครูอ้อยบอกเน้นเรื่องอะไรลูก มาจากความรักและความเมตตาแล้วก็การช่วยเหลือ ตามแบบของพระเยซูเจ้าแล้วก็พระเยซูนะคะ ทีนี้เราจะมาทำใบงานกันนะคะ วันนี้ใบงานนะคะก็คือให้เด็กๆเขียน เอ่อ เขียนทำใบงานเรื่องผู้เขียนและรูปแบบการเขียนพระคัมภีร์นะคะ ให้เด็กๆเอาใบงานใบนี้ขึ้นมานะคะอ่าใบงานใบนี้นะคะครูอ้อยทำเป็นสองส่วนเพราะเด็กๆจะได้เห็นชัดๆนะคะแต่ของเด็กๆมันจะเป็นใบเดียวนะเป็นใบเดียวติดกันแต่ครูอ้อยแยกเป็นสองส่วนก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อนะคะเด็กๆฟังที่ครูอ้อยสอนเมื่อกี้เด็กๆต้องจำได้ถ้าจำไม่ได้ก็กลับไปดูใหม่นะคะให้เด็กๆเขียนชื่อของนักบุญอันนี้คือนักบุญอะไรลูกนักบุญมัทธิวอันนี้นักบุญนักบุญอะไรลูก ยอนอันนี้นักบุญ นักบุญอะไร ลูกา นี่นักบุญมาระโก ก็ให้เด็กๆเขียนชื่อของท่านนักบุญให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วข้างล่างให้เด็กๆตอบคำถามนะคะ อ่า ในนี้เราสามารถกลับไปดูที่ครูอ้อยสอนเมื่อกี้ได้นะคะคำตอบอยู่ที่ครูอ้อยสอนนะคะ หรือจะอ่านในหนังสือคริสตศาสนาก็ได้นะคะ ในเรื่องหน่วยที่สองนะคะ ผู้เขียนรูปแบบการเขียนพระคัมภีร์แล้วเด็กๆก็ตอบลงมานะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วเราพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ในเรื่องของอ่าองค์ประกอบของพระคัมภีร์เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องขององค์ประกอบพระคัมภีร์ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขอให้เด็กๆมีความสุขกับการทำงานค่ะ สวัสดีค่ะ